บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน เจ็ด หลักการของบทเรียนคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างเราไปดูกัน เริ่มจากการกำหนดวัตถุประสงค์เชิงพฤติกรรมให้ชัด ผู้เรียนต้องทำได้หลังเลิกเรียน จากนั้นเชื่อมเนื้อหาใหม่กับสิ่งที่ผู้เรียนรู้แล้ว แล้วค่อยๆเพิ่มความยากไปยังสิ่งที่ยังไม่รู้ อย่าลืมว่าความรู้ใหม่ต้องค่อยๆเพิ่มทีละขั้นทีละเฟรมย่อย เพื่อไม่ให้ผู้เรียนรู้สึกหนักเกินไป ระหว่างเรียนต้องมีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ตอบคำถาม หรือมีเกมสั้นๆช่วยกระตุ้นความคิด อย่าปล่อยให้ข้อผิดพลาดเงียบไป ช่วยอธิบายหรือเสริมความรู้เพื่อให้ความเข้าใจมากขึ้น เวลาไม่ใช่ปัญหาให้ผู้เรียนเลือกเรียนได้เองทุกที่ทุกเวลา ปิดท้ายด้วย โพสเทส ให้ผู้เรียนได้ประเมินตนเองว่าเข้าใจเนื้อหามากแค่ไหน สองกลุ่มทฤษฎีการเรียนรู้ของคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมีอะไรบ้างเราไปดูกัน เริ่มจากกลุ่มพฤติกรรมนิยม ทฤษฎีนี้บอกว่าพฤติกรรมเกิดจากแรงขับในตัวเรา เช่น ความอยากรู้หรือแรงจูงใจ ถ้ามีสิ่งเร้าอย่างคำถาม ผู้เรียนจะตอบสนอง และถ้ามีการเสริมแรงอย่างคำชม รางวัล หรือคำชี้แนะ ก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมซ้ำๆ จนเกิดการเรียนรู้นั่นเอง ส่วนกลุ่มที่สองคือทฤษฎีปัญญานิยม ที่เน้นว่าการเรียนรู้เกิดจากการประมวลองค์ความรู้ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม ความอยากรู้อยากเห็นและการเชื่อมโยงข้อมูลจะช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจสิ่งใหม่ๆด้วยตนเอง โรเบิร์ต กาเย่ได้เสนอ เก้า ขั้นตอนการเรียนรู้ภายในตัวบุคคล เพื่ออธิบายการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในตัวเรา เริ่มจากความตื่นตัวที่ทำให้สมองพร้อมเรียนรู้ ต่อด้วยความคาดหวังและการเรียกข้อมูลเข้าสู่หน่วยความจำเพื่อนำสิ่งที่เคยรู้มาใช้งาน และการเลือกรับรู้สู่การบันทึกข้อมูล และการเลือกข้อมูลพร้อมตอบสนอง การเสริมแรงช่วยกระตุ้นการเรียนรู้พร้อมด้วยการกระตุ้นเตือน และสุดท้ายคือการประมวลองค์ความรู้และการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เก้า ขั้นตอนนี้คือหัวใจของกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้พัฒนาได้ในทุกๆวัน บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนมี สี่ โครงสร้างหลักที่ออกแบบให้เหมาะกับการเรียนรู้ของผู้เรียนแต่ละคน เริ่มที่โครงสร้างแบบเชิงเส้น ผู้เรียนต้องเดินตามลำดับที่กำหนดไว้ ไม่มีข้าม ไม่มีย้อน ค่อยๆเรียนรู้ทีละขั้นตอนจนจบ ต่อมาคือแบบสาขาที่ยืดหยุ่นกว่า ผู้เรียนสามารถเลือกเส้นทางเองได้ และถ้าตอบผิดบทเรียนจะช่วยเสริมข้อมูลให้กลับมาเรียนใหม่ได้ แบบลำดับชั้นเหมาะกับเนื้อหาที่ซับซ้อน เพราะผู้เรียนต้องเรียนรู้พื้นฐานในระดับแรกก่อน แล้วค่อยๆไต่ไปยังระดับที่ยากขึ้น สุดท้ายก็คือแบบผสมที่รวมหลายโครงสร้างไว้ในบทเรียนเดียว ทั้งเชิงเส้น สาขา และลำดับชั้น ช่วยให้ผู้เรียนสนุกและได้เรียนตามความต้องการของตนเอง บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนเป็นเครื่องมือการเรียนที่ช่วยได้มาก แต่ก็ยังมีทั้งข้อดีและก็ข้อจำกัด ข้อดีของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ผลการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น เวลาการเรียนของผู้เรียนลดลง ส่งเสริมให้ผู้เรียนปฏิสัมพันธ์กับบทเรียน ผู้เรียนควบคุมและรับผิดชอบเอง เนื้อหานำเสนอรวดเร็ว ไม่มีข้อจำกัดเวลาและสถานที่ ในส่วนข้อจำกัดของบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน คือ ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาสูง ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน ใช้เวลานานในการพัฒนา ยากต่อการออกแบบบทเรียนที่มีประสิทธิภาพ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน ทำให้การเรียนรู้สนุก เข้าใจง่าย และเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา